สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกสี่นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบบ่ายสามแล้ว เราอยู่กันที่สวนป่าเอมอิม จังหวัดสกลนครนะครับ บ่ายๆเวลา นี้ก็ จะพามาดูการทดลอง กลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมกำลังทดลอง จะทำการกลั่นน้ำส้มควันไม้ โดยใช้หม้อ กลั่นแบบนี้นะครับเป็นหม้อสแตนเลสที่ดัดแปลงมาจากหม้อหม้อที่ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ มาเชื่อมต่อท่อแล้วก็ใช้ฝาหม้อ ฝาหม้อที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเชื่อมต่อกัน ให้เป็นท่อออกมาแล้วก็ หา ที่รองรับน้ำส้มควันไม้ที่จะได้จากการกลั่นนะครับ มาเตรียมไว้รอแล้ว ส่วนทางนี้ ผมให้ดูนี่คือ กระทะ กระทะนี้เตรียมไว้ที่จะเอาขึ้นมาสำหรับ วางด้านบน เป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเมื่อน้ำเริ่มเดือด เราก็จะเอากระทะมาวางแล้วก็ เอาน้ำเปล่าน้ำเย็นเนี่ยเติมลงไป บนกระทะใบนี้นะครับแต่ตอนนี้น้ำส้มควันไม้ที่เราวาง ยังไม่เดือดยังไม่เดือดนะครับ รอสักครู่ พอเริ่มร้อนเริ่มใกล้จะเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาวาง ส่วนถังใบนี้ก็ จะเอามาไว้เก็บ น้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการกลั่นแล้ว ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าการกลั่นน้ำส้มควันไม้แล้วจะได้อะไรบ้าง ก็เคยได้ยิน มีการพูดถึงการกลั่นน้ำส้มควันไม้แต่ก็ยังไม่เคย ไปศึกษาเรียนรู้ก็พอดีมีหม้ออยู่แล้วก็เลย เอามาทดลองต้มแล้วจะเพื่อจะกลั่นเลย น้ำส้มควันไม้ที่ได้ก็ได้มาจากการเผาถ่านเองนะครับ นี่คือเตาเผาถ่านแล้วก็ เก็บไว้เดี๋ยวผมจะให้มาดูน้ำส้มควันไม้ที่ผมเก็บไว้นะครับ ผมเก็บไว้ในถังนี้ น่าจะได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งหรือเดือนนิดๆรวมๆกัน เผา สองวันสามวันบ้างเผามาเรื่อยๆนะครับ ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนเศษๆก็ ถังใบนี้ประมาณ แปดสิบลิตร ก็ใส่น้ำส้มควันไม้ ที่เก็บไว้ก็ระดับก็จะสูงประมาณ สีดำๆเห็นไหมครับ สีดำๆนั่นก็คือระดับของน้ำส้มควันไม้ แล้วก็ผมก็ตักไปใส่หม้อนะครับ ตักออกไปใส่หม้อใบนั้นก็ หม้อที่เตรียมกันก็น่าจะได้ประมาณ หม้อใบนี้น่าจะบรรจุได้ประมาณสัก สามสิบกว่าลิตร ก็ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก็จะตีว่า ตัวเลขกลมๆที่ประมาณสิบห้าลิตรนะครับ สารทาที่อยู่ในถังสีน้ำเงินที่เก็บ น้ำส้มควันควันไม้ก็ จะมีตกตะกอนอยู่ด้านล่างด้วยเพราะเราเก็บมาได้ประมาณ เดือนเศษๆแล้ว มีเอาไปลองใช้รดน้ำต้นไม้บ้างนิดหน่อย ผสมจาก ไม่ไม่มาก ผมไม่รู้ว่าสารทาที่อยู่ ในน้ำส้มควันไม้ จะมีไปด้วยมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่ได้เอาไปลองแล้ว เหมือนจะมี ช่วยในการไล่แมลงได้ดีพอสมควร นี่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยว ทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ไม่เหมือนหม้อที่ผมใช้กลั่นสมุนไพรน้ำยาบ้วนปากนะครับ ชุดนั้นต้องไปสั่งทำสแตนเลสอย่างหนา พอเราเรากลั่นปริมาณที่เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ทดลอง เรียนรู้ แล้วก็ จะลองเอาไปใช้กับ พืชผักที่เราปลูกไว้ดูว่า ใช้แล้วผลออกมาจะเป็นยังไง วันนี้ก็มาเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เป็นนักวิทยาศาสตร์บ่อยมากผม เพราะว่าทุกอย่าง มีแต่เพิ่งเรียนรู้ทดลองเรียนรู้ ยังไม่เคยไปหาข้อมูลว่าการกลั่นน้ำส้มควันไม้แล้วจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนบ้างทำอะไรบ้างนะครับ ใจร้อนมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมก็ทดลองเลย แล้วเดี๋ยวค่อยหาข้อมูลอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเร่งเร่งไฟแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะเอากระทะ ขึ้นวางด้านบนแล้ว เพื่อจะวาง เพื่อจะเทน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวก็จะเทน้ำใส่ น้ำด้านบนนี้ ไม่ได้ทำเหมือน ตัวกลั่นน้ำน้ำสมุนไพรนะครับ ก็คงจะต้องคอยเติมน้ำ คงจะต้องคอยเติมน้ำแล้วก็ตักน้ำเปลี่ยนน้ำบ่อยๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูก่อนเรียนรู้ผิดถูกไป แล้วค่อยแก้ไขปัญหา โอ้กระทะเบอร์สิบเก้าน้ำหนึ่งถังเต็มเปี้ยพอดีเลย นี่ครับ ได้น้ำส้มควันไม้หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยว ผมเก็บข้อมูลไว้ให้ดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเร่งไฟก่อน เพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยว ค่ำมืดมากก็ จะ เป็นยังไงยังไม่รู้ ก็ต้องพยายามจะทำให้เสร็จ ตั้งแต่ก่อน ที่ว่าจะมืดลงนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ จิบกาแฟกันนะครับ หม้อต้มกาแฟ ชวนเพื่อนๆจิบกาแฟยามบ่ายวันอาทิตย์นะครับวันนี้ เดี๋ยวได้ผลเป็นยังไงผมเก็บข้อมูลเพิ่มเติม แล้วมาตัดต่อไว้ให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังรอ กลั่นน้ำส้มควันไม้อยู่นะครับ เพิ่งจุดไฟมาได้ประมาณสัก สิบห้านาทีแล้ว ยังไม่มีหยดน้ำหยดแรกออกมาเลยนะครับ รอดูไปสักพักนะครับ ครับ หลังจากที่ ก่อไฟต้มน้ำ จนน้ำเดือดแล้วนะครับสังเกตเห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ น้ำส้มควันไม้ที่ ไหลออกมาจากท่อใช่ไหมครับเกิดจากการเรากลั่นนะครับ นี่ครับ ก็กันลักษณะคล้ายๆกับ ตอนที่ผมกันทำน้ำยาบ้วน ปากนะครับ กลิ่นหอมมากเลยตอนนี้ อือ นี่ครับ ผมใช้ผ้าขาวบางมาลองไว้ มีสีดำๆออกมาด้วยก็ ไม่แน่ใจว่า เป็นพวกสารทาอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็คอยติดตามดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สีน้ำเหมือนจะ ตอนไหลออกมาเป็นสีใสๆแต่ว่า พอพอตกลงมาถึงผ้าขาวบางเหมือนเป็นสีออก ออก น้ำตาลน้ำตาลเหมือนสีน้ำส้มควันไม้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูด้านในก่อน ว่า ได้สีอะไรออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน นี่ครับ สีที่ได้ก็ เห็นไหมครับ เป็นสีของ น้ำส้มควันไม้เหมือนเดิมนะครับ แต่กลิ่นหอมมากเลย เหมือนกลิ่นจะหอมกว่าตอนที่เรายังไม่ได้กลั่นนะผมว่า <laughs> อืมก็ดี ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ ที่เกิดจากการทดลองไปเรื่อยๆนะครับ การกลั่นก็ ผมใช้หม้อ ต้มน้ำ น้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็พอมันระเหย มันมันมีความร้อนมันระเหยกลายเป็นไอขึ้นมา มันก็จะมากระทบกับ น้ำเย็นที่อยู่บนนี้นะครับ ที่อยู่ในกระทะ ก็จะกลายเป็นหยดน้ำแล้วก็ไหลออกมาให้เราเห็นเหมือนอย่างนี้นะครับ สีไม่เปลี่ยนนะครับสียังเป็นสีน้ำส้มควันไม้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็จะรอดูเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆตอนนี้ถือว่า น้ำส้มควันไม้ไหลออกมาดีมากเลย แต่ที่สำคัญก็คือหลังจากที่เรา กลั่นได้น้ำส้มแล้ว เราต้องลองเอาไปใช้ดู ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน นะครับ แต่เท่าที่ผมลอง ศึกษา ดู ผ่านทาง YouTube บ้างช่องทางอื่นบ้างเขาก็บอกว่าการกลั่นก็ช่วยให้สามารถเรา เอาน้ำส้มควันไม้ ไปใช้ได้เร็วขึ้น กว่าปกติที่เราเราต้องเก็บไว้ประมาณสามเดือนขึ้นไป หลังจากที่เราได้จากการ เผาถ่านแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกลักษณะอย่างนี้ ก็จะทำให้มี พวก การแยกตัวของสารต่างๆเช่นสารทา ที่ไม่เป็นประโยชน์กับพืช และและไม่เป็นประโยชน์กับสิ่งอื่นๆที่เราจะไปใช้นะครับ ให้มันแยกตัวออกมาได้เร็วขึ้น แล้วก็จะได้ น้ำส้มควันไม้ที่บริสุทธิ์ขึ้น เพื่อเอาไปใช้งานได้เร็วขึ้น ผมก็เลยมาทดลองทำดู ก็ ค่อยเรียนรู้กันไปนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมทดลอง มาศึกษาเรียนรู้นะครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณสัก เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำส้มที่เราได้ตอนนี้ก็ นี่ครับ ผมใช้กระมังสีขาว เพราะว่าผมอยากรู้ว่าน้ำที่ได้ออกมาสี จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ น่าจะได้ประมาณสัก เกือบเกือบจะลิตรหนึ่งแล้ว น้ำส้มที่ผมใส่ไว้นี่ก็ประมาณ สิบกว่าลิตรนะครับในถังในถังใบนี้ที่ใส่ไว้ ในหม้อต้มเราใส่ไว้ประมาณ สิบห้าลิตรได้น่าจะประมาณสิบห้าลิตรเพราะถังใบนี้ น่าจะประมาณ จุได้เต็มที่น่าจะประมาณ หลังจากที่เรา กลั่นน้ำส้มควันไม้มาได้ประมาณ สองชั่วโมงเศษๆนะครับ ผมตอนนี้ผมจะหยุดการกลั่นแล้วผมก็ ปล่อยให้ไฟมันมอดเอง มอดดับไปเองนะครับ ก็ยังมี ไฟข้างล่างอยู่นิดหน่อยแล้วผมก็นี่ครับ ตักน้ำทิ้งแล้วนี่เปลี่ยนน้ำไปหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดขึ้นดูว่า ข้างใน เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับ นี่ครับ ก้นของกระทะก็ จะมีสี เหมือนค้ำๆขึ้นมาหน่อย สีออกน้ำตาลน้ำตาลเหมือนมีขอบน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่ครับด้านใน ในกระทะน้อยนั่นก็คือ ยังมีหยดน้ำอยู่นะครับหยดน้ำที่เกิดจากการกลั่น เห็นไหมครับ เห็นชัดไหมน้อนี่ จะเห็นว่าน้ำส้มควันไม้ที่เราใส่ไว้ ถูกกลั่นไปประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้ว ตรงขอบขอบด้านใน จะมีสีค้ำต่างกัน สีค้ำที่เห็นน่าจะเป็นสีของ สารทาเกาะอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามือ เดี๋ยวลองเอาผ้าแตะดูนิดนึง ร้อนร้อน นี่ครับ ก็ ดำๆอยู่นะ น่าจะใช่สารทา หรือสารอื่นๆประกอบกัน ทีนี้มาดูด้านนี้นะครับ ส่วนในหม้อนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำการ กลั่นต่อไปนะครับยังยังกลั่นได้อยู่ แต่วันนี้พอดี มืดค่ำแล้วผมก็เลยหยุดการกลั่นไว้แค่นี้ เพราะ ระบบไฟฟ้าเราก็ยังไม่พร้อมนะครับ นี่ครับที่ดำๆตรงผ้าขาวบางนี่ น่าจะเป็น สารทาและอื่นๆที่ที่แยกตัวออกจากน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู น้ำส้มควันไม้ที่เรากลั่นได้วันนี้ นี่ครับผมใช้กระมังสีขาว เพื่อให้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ก็ยังได้สีของน้ำส้มควันไม้อยู่เหมือนเดิม แต่สีน่าจะอ่อนลงนะครับ แล้วก็เหมือนก็ยังมี คราบของน้ำมัน ลอยอยู่ตรง ผิวบนของ น้ำที่เรากลั่นได้แล้วบ้างอยู่ บางๆนะครับ นี่ครับคือผลที่ได้ของน้ำส้มควันไม้ แต่ดูแล้วเหมือนก็เหมือนจะสะอาดกว่าที่เรายังไม่ได้กลั่นนะครับ ตอนนี้ผมได้ลอง เอาน้ำส้ม ควันไม้ที่ได้จากการกลั่นนะครับนี่ครับ ผมตักใส่ขวดไว้นะครับ วันนี้ กลั่นได้ประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดขวด แปดขวดก็ยังมี หยดติ๋ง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 ออกมา อีกอยู่นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันที่ผมจะให้เห็นนะครับ นี่ครับ ขวดนี้คือ น้ำส้มควันไม้ ขวดกลมๆนี่คือน้ำส้มควันไม้ที่ยังไม่ได้กลั่นนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ สีจะแดงเข้มกว่านะครับ ส่วนขวดเหลี่ยมด้านนี้คือ แปดขวดที่เห็นนี่คือน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการกลั่นนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นสีว่าต่างกันชัดเจนเลย ความต่างของสีจะได้ ข้อสรุปเรื่องอะไรบ้าง ผมก็ยังไม่รู้ แต่รู้ว่ามีมีความแตกต่างเกิดขึ้น อาจจะด้วย การกลั่น ถูกแยกสารต่างๆออกไปส่วนหนึ่งหรือเปล่า ก็เลย ทำให้สีแตกต่างกันนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ ขวดกลมนี้คือ น้ำส้มควันไม้ที่ผมพักเก็บไว้ แต่ยังไม่ได้กลั่น นะครับ ด้านนี้คือ เพิ่งกลั่นเสร็จเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ว่า ไอ้ตัวที่เรากลั่นแล้ว จะมีการตกตะกอนอะไรเพิ่มอีกไหม ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปลองใช้เลย ก็ ค่อยๆทดลองเรียนรู้เพิ่มเติมกันไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็ทดลองเรียนรู้ไปพร้อมกันอีกนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย